Ronaldo past one, past two. Ronaldo, magical! Ronaldo goes for goal! Ronaldo!
หลังจากให้เป็นโกอยู่นะครับผม
ครับทุกคนครับ ทีมสีขาว เป็นอะไรที่น่า สะพรึงกลัวมากเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี โอ้โห ครับโอ้โหคาซิยัสนะฮะคาซิยัสกำลังทำอะไรอยู่ฮะน่ะโอ้โห เราเห็นคาซิยัสตัวเป็นๆเลยนะครับโอ้โห คุณคุณออดดี้สีสอนครับแอดแอดโก้รักกันนะฮะ นี่เป็นเป็นแมตช์สำคัญที่สุดเลยนะฮะ
ตอนนี้บอกแล้วซื้อมาแปดสิบล้านปอนด์
คือ โอ้โห
คนภาคตั้งใจดู
คนภาคตั้งใจดูนะครับโอ้โห
อย่างนี้นะกรรมการตี
มันเป็นบอล
โอ้ มุดตะข่ายเข้าไปแล้วหนึ่งเท่าครับผม ลูกได้เปรียบครับโอ้
ลูกเลยนะครับ
มาแล้วครับมิเคตี้ฮะ
มาแล้ว
Ronaldo! This man is just unstoppable!
ยิงตอนนี้ เตรียมทีมมาดีนะฮะเตรียมเตรียมทีมมาดี
มาแล้วใส่ไปแล้ว ยิงโอ้ แปดสิบล้านปอนด์สุดยอดเลยครับตัวนี้ สังเกตที่เสื้อครับมีเรื่องมังกรนะ
Cristiano Ronaldo!
โอ้ยเดียวน้องอีกโยนขึ้นมามงสกัดได้ มิสเคที่ฮะเข้าข้ออีกแล้วครับ โอ้โห มาแล้วฮะส่วนส่วนขึ้นมาแล้วฮะโอซิลวัดโอซิลตัดสินใจว่าไงโอ้ยเรียบร้อยสองต่อสามครับอีกหนึ่งลูกครับตามมาติดติดเวลายังมีครับ มาแล้วโอ้ยมาแล้ว
Ronaldo past one, past two. Ronaldo, magical!
สามต่อสามครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้สนุกแล้วฮะ
Ronaldo!
เอ๊ะ
ที่น่าหวาดเสียวมากนะครับน่าหวาดเสียวมาก
เกมได้เลย โอ้ ยังไงฮะ โอ้โห ไปมิสเกที่หลุดเดียวแล้วฮะ โอ้ยลูกนี้มิสเกที่เชือดไปเป็นดี้นิ่มๆ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับมาแล้วฮะเจอ อะไรครับไปแล้วครับสี่คูณร้อยฮะโอ้หมดเวลาครับหยุดการแข่งขันออกกันนะครับ
ทุกคนนะฮะจับมือกันนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ นะจับมือกันจับมือกันครับน้ำใจนักกีฬาครับ
ขำๆครับขำๆอย่าซีเรียส
อ่าตอนนี้นักนักกีฬาที่ที่ไข่กันฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว แบ่งกันไปคนละสองลูกคุณเบียวครับคุณเบียวมาเป็นตัวแทนแจก กับกับทีมแชมป์นะฮะ ขอให้ทุกคน จับมือกับทีมแชมป์หน่อยนะครับ โอ้ ทุกคนเลยนะฮะทุกคนนะบอลเก็บเลยครับวัดครับวัด ขอให้ทุกคนสปิริตนะฮะสปิริตนะฮะ นี่เป็นสปิริตนะฮะโอ้โห สุดยอดนะฮะนี่คือเป็นเรื่องจริงนะฮะ fair game นะฮะเขาเล่นกัน fair game fair game นะฮะ fair game ทุกคน fair game นะฮะ นะฮะ